มาทำซาลาเปาทอดน้ำไส้ไก่ผัดผงกะหรี่กันค่ะนำน้ำตาลยีสต์แห้งน้ำเปล่าและแป้งสาลีอเนกประสงค์รวมให้เข้ากัน เติมน้ำมันพืชเล็กน้อยนวดให้เนียนเข้ากันดี พักแป้งไว้ 1-2 ชั่วโมงแล้วมาทำไส้กันต่อ หมักเนื้อไก่สับละเอียดรวมกับผงปรุงรสเกลือป่นผงกะหรี่และพริกไทยขาวป่นหมักรวมกัน 5-10 นาที นำหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าผัดรวมกับน้ำมันและผงกะหรี่เล็กน้อยผัดให้หอม ใส่แครอทและมันฝรั่งหั่นเต๋าผัดรวมลงไป เติมซอสปรุงรสและปิดฝาไว้ให้ความร้อนระอุ เพื่อให้มันสุกเล็กน้อยแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลเติมน้ำเปล่า พอคลุกคลิกนำไก่หมักผัดรวมลงไปปิดฝาไว้ให้ไก่สุกดี เติมน้ำแป้งข้าวโพดให้จับตัวกันและใส่ผักชีตามชอบนำแป้งซาลาเปาที่ขึ้นฟูมานวดอีกครั้งแบ่งแป้งมาปั้นลูกซาลาเปาคลึงแป้งเป็นแผ่นและใส่ไส้ห่อให้มิดนำไปทอดในกระทะก้นแบนใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย วางซาลาเปาในกระทะและทอดให้เหลืองกลับด้าน เติมน้ำเปล่าปิดฝาไว้ให้ความร้อนระอุ พอน้ำแห้งซาลาเปาเหลืองกรอบทั้งสองด้านนำออกมาพักให้คลายร้อนและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซาลาเปาทอดน้ำไส้ไก่ผัดผงกะหรี่ลองทำกันดูค่ะ